ผมมีตัวผมผู้เดียวด้วยครับ
พ่อกับแม่ล่ะ
พ่อเมียตายหมดแล้วครับ
โอ้พ่อแม่ตายไปแล้ว
แม่นครับ
โอ้โตผู้เดียวเลย
ครับ
โอ้ชีวิตจริงๆตัวก็เป็นคนน่าสงสารเนาะ
ครับ
อ่าชีวิตก็คืออยู่โตคนเดียว
ครับแม่น
บ่มีเอ่อพี่น้องก็คือมีทั้งหน้าพี่น้องทั้งแม่ทั้งพ่อแม่นบ่ประมาณนั้นบ่
ครับ อ่าแม่นครับมีพี่น้องทั้งทั้งแม่อยู่ทั้งพ่อก็มีอยู่
ทางพ่ออยู่ทางไหนอยู่คุ้มนี่บ่
อยู่ในหมู่บ้านพี่น้องทั้ง
ในหมู่บ้านนี่คือทางพ่อ
บอกกับทั้งแม่ครับ
ทางแม่
อยู่ในเพื่อนตลาดทั้งพี่น้องทั้งพ่อ
พออันนี้มองเข้ามาอยู่นี่เป็นทีหน้าของทางแม่ทางญาติพี่น้องแม่
แม่นครับพี่น้องแม่แม่นครับ
อ๋อแต่แม่เขาเสียไปแล้วโตอยู่โตคนเดียวเนาะ
แม่น ครับผม
เออแล้วเวลาไปนั่นมานี่ก็ใส่มอเตอร์ไซค์นี่แม่นวะ
ครับ
มีโอกาสไปยามอ้ายเด้อไปเล่นน้ำอ้ายอุบลอ้ายมื้อนี้อ้ายมาให้กำลังใจละกันนะ
ได้ได้ได้ ครับผมครับ
คำบอกคำจาใดกับเกิดจากนำอ่ามันสไตล์อ้ายแต่สิ่งหนึ่งในใจลึกๆของอ้ายนี่อ้ายมีมีแต่กำลังใจให้พี่ให้น้องเฮา
เออครับ ครับครับ
สัญญากูได้ว่าหนึ่งอย่าง
ได้ครับ
ว่าขอเป็นคนดีของสังคม
ครับผมเป็นอยู่แล้วครับผมบ่เล่นยาเสพติดบ่เฮ็ดหยังครับ
นะ เอออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอันไหนบ่ดีอย่าเฮ็ดเด้อ
ครับแม่นครับ
มีหยังก็บอกอ้ายนะ
ครับครับผม
มีหยังก็อ่านั่นอ้ายก็บ่มีหยังหลายอ้ายก็มีแต่กำลังใจให้โต
ครับ
สู้ๆน้องล่ะ
ครับผม
อ้ายเชื่อว่า
ครับ
คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้เนาะ
ครับผม
แต่คันมันได้เกิดมาแล้วมันก็อยากเข้าใจดอกว่ามึงก็มีฝันของมึงมึงก็อยากเป็นยูทูบเบอร์แต่บางคำบางอย่างมึงอาจจะใส่คำบอกว่าเป็น
ครับ
นะมึงอาจจะการว่างตนคล่องคล่องคนในรวมกับสังคมมึงเอาต้องค่อยๆศึกษาเอา
ครับ
สิ่งใดที่เขาเขาด่ามาหาหายมากะไปอ่านไปฟังว่าเขาแนะนำเขาจังได นะเขาอยากให้เขาเป็นคนในรูปแบบใดก็ค่อยๆศึกษาเอานะน้องเนาะ
ครับผม
แต่บ่จำเป็นบ่ต้องไปตอบโต้เขาเขาเก็บพอมาประมวลผลเพื่อที่จะพัฒนาตนเองนะ
ครับผม
อันกาฬสินธุ์ครับอันย่างตลาดไม่ได้พ่อตัวจริงเหรอ
ครับผม
อ่ามึงก็เห็นไอ้ในโซเชียลคือกันแม่นบ่
เห็นเห็นครับเห็น
แม่นบ่
เห็นครับเคยเรียนผ่านเห็นแน่นอนครับเคยเบิ่งผม
เออ แม่นบ่ เออเอาเป็นกำลังใจอ่าบ่มีหยังหลายมีโอกาสผ่านไปยามอ้ายเนาะ
ครับผมครับ ได้ครับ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 ได้ได้
อุบลเนอะไปเล่นไม้ไปเล่นไม้เออไปกินข้าวมึงมากินหยัง
ครับ ครับบ่ยากครับเดี๋ยวผมผ่านไปครับผมผมเห็นที่
เออบอกกูเห็นมึงมากินอีหยังอ่ะอ่าตำบักหุ่งหัวหรือยัง
อันพวกขึ้นลาบก้อยกินได้อยู่ครับพวก
เอ อเอาเอาโอเคกินข้าวแรงแล้วบ่เนี่ย
ครับผม อันผมมันไอ้วัดท่านกินครับเขาเลี้ยงนี่อยู่
เออ เอา
ครับผมพี่
เอาโอเคครับกับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวย่างตลาดนะครับ ครับครับทางผ่านบักซีเจกับบักซีเค เส้นในบ่ครับนะครับเจ้าของเพลงเส้นในบ่ครับนะครับก็เลยได้เออมันพาเดี่ยวมาก็มีโอกาสได้มาทักทายน้องนุ่งสิ่งสำคัญครับก็คือกำลังใจมีให้กันโอเคครับลาไปก่อนครับเอาอันล่า
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอาคำคมอีกไหม
ครับ
เอาเอาเอาสินะไอ้ให้คำคมมึงไปหนึ่งอย่างเลย
ครับ
มึงเอาเวลาเขาถามว่าคำคมอีหยังอ่ามึงบอกอันนี้ไปตลอดเลย เออ
อ่า
เวลา รักจริงต้องหวังแต่ง เอาบอกต่อดิ
อ่า
รักจริงต้องหวังแต่ง
รักแฟนต้องหวังมีลูกครับ
<laughs> โอเคโอเคกูกำลังสอนคำคมมึงมึงสอนกูซ้ำโอเคตามนั้นน้องละอ่ะอยู่ดีแม่งครับอ่ามันมานไอ้เป็นกำลังใจให้
ครับ ครับสวัสดีครับผมครับครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ